อ่ะ สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมนะครับสวัสดีผู้ชมใครที่มาชมก็สวัสดี ทุกคนอะเออ นะครับก็วันนี้มันจะขึ้นหรือเปล่าครับทุกคน มันจะขึ้นหรือเปล่าเนี่ยลูกพี่เออแล้วก็บอกพี่ทำไมหลุดอย่างนั้นอ่ะ โอ้จากคลิปที่แล้วนะครับก็ยังไม่ขึ้นนะผมกลัวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ โอ้ยตรงนี้เป็นป่านี่หว่าเดี๋ยวรถมาเคลียร์ลิงสักหน่อยได้ไหมล่ะ นะมันจะล้มได้ไหมเปล่าวะวู้ต้นมะพร้าวอย่างสูงเลยครับ ตรงฝั่งนี้ก็เป็นป่าเราไม่สามารถข้ามมาดันตูดได้นะครับ คือเราใช้หลักการยกเอานะครับดูข้าวหกหมดเลยเนี่ยโอ้โหเต็มน้ำเลยนะครับโอ้โห นี่ข้าวเลยนะลูกพี่โอ้ย ให้ตายเถอะซอล่าโอ้โห ก็ เดี๋ยว ผมจะลองดันดูแล้วกันนะครับไอ้ดึงดึงยกตูดนะครับนี่ มันจะขึ้นหรือเปล่าไปเดี๋ยวเราลองขับแมคโครกันเลย ปึ๊บ โอ้ให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะซาร่า แนท มานะครับผมก็ ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่านะเดี๋ยวเราเปลี่ยนมองดีๆก่อน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงดังซะเหลือเกิน อ่าประมาณนี้แล้วกันครับมามุมมองโอเค ก็มาดูนะว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะ อ่ายกขึ้นแล้วก็ถ้ามันขึ้นก็ เดี๋ยวจะตักตักข้าวนะครับใส่แล้วก็เดินย้ายกลับนะครับ ปึ๊บขึ้นเถอะพี่ขึ้นเถอะ ขึ้นเถอะลูกพี่ โอเคเราต้องดันตูดๆนะครับผม เอ้ยเบาๆหน่อยลูกพี่โอ้โหกูเบาขนาดบังคับเบาๆเลยเนี่ยลูกพี่ ขนาดผมบังคับเบาๆเลยลูกพี่ลูกพี่ไม่เบาให้ผมเลยเหรอ ลูกพี่ไม่คิดจะเบาให้ผมเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตักเอ่อ ไอ้ข้าวมาข้างหลังก่อนแล้วกันนะครับ ปึ๊บตักข้าวมานี่ก่อน ไม่ <laughs> เป็นไรข้าวเดี๋ยวค่อยตักใส่ใหม่แล้วกันนะครับ โอเค ปึ๊บโอเค ตักให้หมดเลยครับผม แฟบโอเค มาดูกันว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าครับจากกับเจ้าโกเบโก้นะครับ มา เจ้าโกเบโก้ เอส เค สองร้อยรุ่นสิบนะครับรุ่นสิบรุ่นสิบ อ่า ปึ๊บผมจะยกยกตูดเลยนะครับยกตูดขึ้นเลยนะ ไป ไปลูกพี่ขึ้นไหมลูกพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมองผู้ชมมองไม่เห็นผู้ชมมองไม่เห็น <laughs> ขึ้นแล้วลูกพี่เออ ขึ้นนะลูกพี่นะเออขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นเถอะลูกพี่ ขึ้นนะลูกพี่นะ เออตูดโอ้ตูดลอยแล้วครับทุกคน โอ้ตูดไม่โคลอยแล้วเมื่อกี้ พังหมดครับงานนี้ น่าจะพังหมดครับ โอ้ยขึ้นแล้วเปล่าเนี่ย เออขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วเออ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วเออโอเค โอ้ ลำบากซะเหลือเกินนะครับ ขึ้นแล้วนะคุณนะ โอ้ยเนาะ เกือบไม่ขึ้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองลงไปดูกันโอ้ โอเคยังสตาร์ทได้อยู่นะครับ โอเคอย่าไปตกอีกแล้วลูกพี่ แม่อย่าไปตกอีกนะ เดี๋ยวผมตักข้าวใส่รถก่อนแล้วกันนะครับ เกือบไม่ขึ้นนะครับโอ้โหถือว่าขึ้นยากพอสมควรนั่นน่ะ คือแบบ คือแบบมันลึกมากเลยนะดูดิ คือแบบโคตรลึกเลยนะ ดูข้าวหกเต็มเลยนะครับโอ้โห นะข้าวหกเต็มเลยนะครับไปเดี๋ยวตักข้าวใส่รถก่อนแล้วกันนะครับ แต่ จืบโอเค ตักข้าวใส่รถก่อนแล้วกันไหนเอาข้าวอยู่ไหนอะเนี่ย อ๋อ ปึ๊บ อ๋อ แฟบโอเค ตักยากพอสมควรนะครับตักยากมากเลยครับเดี๋ยวเอาข้าวไปตากก่อนนะครับต้องเอาข้าวไปตากด้วยนะครับ อ๋อที่จริงนี้ต้องเอาไปซ่อมนะเนี่ย <laughs> อันนี้ไม่ซ่อมหรอครับอ่าอันนี้เลย ตักใส่แล้วก็ไปขายได้เลยนะครับ อืม ข้าวหกเยอะมากครับทุกคนครับ ข้าวหกเยอะมากครับ ปึ๊บข้าวหมดแต่ว่าทำไมมันตักไม่ได้อะ ทำไมมันตักข้าวไม่ได้อะ ไม่ตายเถอะซาร่าข้าวอย่างเยอะตักข้าวไม่ได้ ปึ๊บ แล้วเดือเดียงด่างดีซะซะเหลือเกิน นะครับ เดือเดียงด่างดีซะเหลือเกิน อ่ เนี่ยทำไมมันตักข้าวไม่ได้อะผมเห็นมองเห็นข้าวอยู่นะเนี่ยเหลืองๆอ่ะ เนี่ยมันใช่ข้าวหมดเลยนะเนี่ยมันตักไม่ได้อ่ะ มันต้องทำไงอ่ะ กูตักไม่โดนเหรอหรือไงวะ ช่วยด้วย กรรไกรไข่ผ้าไหมอะไรหรือเรือใบลำไย ทำไมตักไม่ได้ฮัลโหล ทำไมตักข้าวไม่ได้ฮัลโหล ฮัลโหล ทำไมตักข้าวไม่ได้ครับเอาว้าว แววโดนสายไฟขาดซะเนาะ โอเค ไม่ตักข้าวไม่ได้ฮัลโหลลูกพี่ ตักข้าวหน่อยลูกพี่เอออย่างนั้นแหละเออตักให้ได้เลยดิ โอ้ยตายเถอะ ตักข้าวก็ไม่ได้นะครับโอ้ย ผมจะตักยังไงแล้วมันตักไม่ได้เนี่ย เอาตักไม่ได้กูไม่ตักอ่ะเออข้าวกูเยอะเว้ย <laughs> ตักไม่ได้ก็ไม่ตักครับ ไหนดูดิทำไมมันตักไม่ได้วะข้าวมันก็เยอะอยู่เนี่ยอย่างเยอะเลยเนี่ยตักไม่ได้ให้ตายเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองจิ้มดูดูดู ปื้อ ปื้อ อ่าไหนลองดูดิลองยืนตรงๆดูดิ เออมันก็ถึงอยู่นะมันก็ถึงอยู่นะมันตักไม่ได้อ่ะ โอ้สุดแล้วชิบหายแล้วว่ะ ยืนไกลเกิน เออผมน่าผมน่าจะยืนไกลเกินอ่ะดูจากทรงแล้วนะ น่าจะยืนไกลเกินอ่ะ อ๋อโอ้โห ตักข้าวไม่ได้ครับทุกคนครับแหม ตอนนี้ก็คือมีปัญหาตักคือตักข้าวไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมเก็บตามที่มันอยู่ตามไอ้นี่ก่อนนะแล้วกันนะครับ ที่มันอยู่ตามดินอะนะตามพื้นอะ ปึ๊บอ่า เก็บออกให้หมดเก็บออกให้หมดอ่านั่นแหละ ฟืบนั่นแหละอย่างนั้นแหละ อ่าเก็บออกให้หมดโอเค เหลือตรงไหนบ้างอะลูกพี่ หมดแล้วมั้ง โอเค ทำไมตักข้าวไม่ได้วะลูกพี่ ตักไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วมะ มา ตักไม่ได้ก็ไม่เอาอะ ตักได้หรือเปล่า จะตักได้ไหมตักได้หรือเปล่า จะตักได้ไหมโอ้ข้าวอย่างเยอะเลยนะตักข้าวไม่ได้ น่าเสียดายนะครับ โอ้โหตักไม่ได้แล้วทุกคนครับ น่าเสียดายนะข้าวอย่างเยอะเลยนะครับ ถึงหรือเปล่าเนี่ย ถึงอยู่ถึงอยู่ได้อยู่ ลูกพี่ถอยมานี่เลยลูกพี่ ถอยมานี่ก่อน เออถอยมานี่ก่อนถอยมานี่ก่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยมานี่ถอยมานี่ผมเกาะถอยเลยครับเฮ้ยเกาะถอยไม่ได้เหรอ ถอยมานี่ถอยมานี่ หยอกรถครับหยอกรถนะหยอกแมคโครหยอกหยอกรถไอ้นี่ ถอยมานี่ถอยมานี่อ๋อ โอ้ไม่ถอยว่ะให้ตายเลย โอ้ทำไมตักข้าวไม่ได้อะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอุ้ย โอ้เก็บได้เยอะนะเหลือนิดเดียวเอง ใครเออโอ้พอแล้วพอแล้วเอาแค่นี้แหละนะ โอ้เก็บได้เยอะอยู่นะ เอาเอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละนะครับ โอเคเดี๋ยวมาตักตรงนี้ออกที่เราตักออกแล้วกันนะครับ ที่เราตักออกจากทางเอาเดี๋ยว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  ปั๊บโอเค มองไม่ค่อยเห็นเลยนะครับมันไอ้ต้นไม้บัง อ๋อโอเค ถอยมานี่พี่ถอยมานี่โอเค ต้องมาขับเองด้วย แล้วข้าวยังไม่ได้เกี่ยวเลยครับ <laughs> โอ้ยตายแล้ว พอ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  ข้าวผมก็ยังไม่ได้เกี่ยวโอ้ยตายแล้วพี่ ปื้ข้าวก็ไม่ได้เกี่ยวรถก็มาคว่ำอีกเอ้ยตายเถอะซาร่า ในคลิปหน้าไปเกี่ยวข้าวกันนะครับในคลิปหน้านะครับ รู้สึกว่าการสวิงจะช้ากว่าเจ้าบูมยาวนะ บูมยาวจะเร็วกว่านะครับเออว่ะ การสวิงจะช้ากว่าบูมยาวอีกนะครับคันนี้ คือทดทดสอบคือความรู้สึกนะครับความรู้สึกไม่ใช่ได้ไม่ใช่การทดสอบนะ คือบูมยาวจะเร็วกว่า นะครับ แต่ตัวนี้จะเร็วกว่าแคทนะรู้สึก <laughs> ความรู้สึกเนี่ยเร็วมันเร็วกว่า เร็วกว่าแคทว่ะ รู้สึกได้นะครับ หมดยังวะ น่าจะหมดแล้วนะครับ โอเคหมดแล้วเดี๋ยวเราขึ้นรถกลับบ้านกันเลยแล้วกันนะครับก็มาดึง ดึงเท่านี้แล้วก็กลับบ้านกันเลยแล้วกันนะครับ นะ ปื้ เฮ้ยทำไมมันไม่ทำไมไม่สวิงวะ อ๋อกูกด L ค้างเหรอ โอ้แต่อ๋อกูกด L ค้างเหรอเนี่ย เอ้ยไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้ไอ้สัตว์เอ้ยต้องกด L ค้างเอ้ยไม่ใช่ L ดิตัว R ไหนๆกด R ค้างนะ ปืออ๋อถ้ากด R ค้างมันจะล็อกไอ้นี่ไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้ <laughs> มันจะล็อกเอ่อตัวสวิงนะครับมันจะล็อกไม่ให้ control ได้นะ จะเดินได้อย่างเดียวโอ้โหเพิ่งรู้โอ้โห เพิ่งรู้นะครับโอ้โห ทำงานมายัง ทำงานมาตั้งนานเพิ่งรู้นะครับ อันนี้มันจะไม่สามารถบังคับได้นะครับ โอเค เพิ่งเพิ่งมารู้ในคลิปนะเพิ่งมารู้ในคลิป อ่า โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนมองก่อนแล้วกันถ้าถ้าจะเปลี่ยนมองก็ต้องกดตัวแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ อ่าคือเราจะกลับไปทางไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องกลับบ้านดิผมต้องกลับบ้านต้อง กลับทางนี้ดีกว่านะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ได้มันต้องกลับบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวไปกลับทางเทเลอร์ก่อน อ่ากลับเทเลอร์ก่อน โอ้ย กลับกลับรถกลับรถ โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับนี่ โอ้โหไม่รู้คันไหนอ๋อเนี่ยเลยคันนี้ มันต้องไอ้นี่ครับ ต้องเอาล้อน้ำออกนะครับทุกคน เปิด นี่ครับต้องเอาล้อน้ำออกนะครับ เปิด อ๋อต้องเอาล้อน้ำออกแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเล็งเล็งให้ตรงๆก่อนแล้วกันครับ เล็งให้ตรงๆก่อนแล้วกันครับ <laughs> ผมกลัวผมเล็งไม่ตรงนะครับ ปื้อ โอเคเดินมา เล็งให้ตรงๆนะครับ <laughs> โอ้จะเล็งไงวะเนี่ย เดี๋ยวขอใช้สมาธิเล็งแล้ว <laughs> แล้วมันเอียงตัวไม่ได้มันมองไม่เห็นมันเดินมันต้องใช้กล้อง อ๋อโอเคประมาณนี้แล้วกันครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ ปึ๊บอ่าขึ้นเทรลเลอร์กลับนะครับผม ลองขึ้นมุมมองนี้ดูดิมันจะขึ้นได้หรือเปล่าวะ โอเคขึ้นช้าๆผมขึ้นช้าๆขึ้นอย่างช้าๆปึ๊บขึ้นขึ้นอย่างช้าๆละกันนะครับ ไปอย่างช้าๆ ไปอย่างช้าๆไปอย่างช้าๆ ไปอย่างเออดูแบบแท็กใกล้ๆเลยครับ ไปอย่างช้าๆอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวนะดึงอามเข้ามาก่อน เดี๋ยวมันไปชนรถนะครับ อ๋อไปอย่างช้าๆนะครับ ปึ๊บ พอแล้วพอแล้วพอแล้วมันเด้า <laughs> มันเด้งแล้วนะครับ ปึ๊บไปอย่างช้าๆขึ้นช้าๆนะครับขึ้นเทรลเลอร์นะอย่าใจร้อนนะ อ่าโอเค โอเค โอ้ผมขึ้นบ่อยๆผมชินแน่นอนผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ชินครับอีกสักหน่อยนี่ ขึ้นบ่อยๆนะครับ ปึ๊บ อ่าขึ้นบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินครับผม ปั๊บอ่าขึ้นบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินเออรู้สึกว่ามันเลี้ยวอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ รู้สึกว่ามันเลี้ยว <laughs> อ๋อมันก็ตรงอยู่นะครับตรงอยู่ เออ เลี้ยวอะไรวะ เลี้ยวไปทางขวา <laughs> เอออ่าเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วเห็นไหม โอเค อาจจะช้าๆหน่อยนะทุกคนนะอ่ะมันผมอาจจะ ผมอาจจะขับช้าหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันต้องใช้สมาธิ นะครับเพราะว่าขึ้นเทรลเลอร์ไม่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ มันเป็นเรื่องที่เล่นเล่นเล่นนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ สุดแล้วเหรอสุดแล้วนะครับโอเค อ่าสุดแล้วประมาณนี้แหละ ตรงหรือเปล่าเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะตรงอ่ะอ่าตรงหรือเปล่าวะไหนลองดูดิ เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ อ่าได้อยู่ แม่ โอเค ได้อยู่ ปึ๊บโอเคพอ โอ้คุณเหนื่อยใช่ไหมเลยการขึ้นเทรลเลอร์ ใครชอบการขึ้นเทรลเลอร์แบบนี้ก็กดไลค์กด subscribe นะผมไปเราย้ายรถไปกันเลยเราอาจได้กี่นาทีนะสิบเจ็ดโอเคน่าจะถึงพอดีแล้วกันนะครับผมไป เดี๋ยวเราย้ายรถไปกันเลยแล้วกันนะครับผมไปกันเลย ไปกันเลยไปแล้วนะพี่นะ ไปกันเลย หลังจากที่ภารกิจเสร็จสิ้นก็ย้ายกลับนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งถ้าติดอีกค่อยโทรเรียกอีกแล้วกันนะครับ นะถ้าติดอีกก็โทรเรียกอีกแล้วกันนะพี่นะ นี่ครับช่วงไฮไลท์ก็คือช่วงนี้ครับ <laughs> ถ้าตกนี่ก็ อาจจะซวยหน่อยนะครับถ้าตกตรงนี้ นี่ถ้าตกตรงนี้อาจจะซวยหน่อยแล้วกันนะเอ้ยเดี๋ยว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 โอ้หมิ่นที่หมายเลยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขับจอยกันดีกว่า หมิ่นมากเลยครับ แหมหมิ่นที่หมายเลย อ่าไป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  คือจอยมันสามารถเลี้ยววงแคบๆได้แบบกระชั้นชิดนะครับได้แบบสบายเลย นะครับผมจอยมันสามารถเลี้ยววงแคบๆได้นะครับ อ๋อ เอ้ยลูกพี่ลูกพี่อย่ามาลูกพี่ อย่ามาตัดหน้าแบบนั้น <laughs> ไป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 ย้ายกลับครับผมย้ายกลับแซงอย่างเดียวครับจังหวะนี้แซงอย่างเดียวครับจังหวะนี้แซงอย่างเดียวแซงอย่างเดียวอันนี้เป็นไงแล้ว โอ้ยเลี้ยวแรงอย่างวะ เลี้ยวแรงชิบหายเลย ไม่มีรถไฟมาหรอกมาเลย ค่อยๆข้ามนะครับค่อยๆข้าม ดึงดึงดึง อ้าวไอสัตว์ติดซะงั้น ชิบหายแล้วไง เฮ้ย ชิบหายแล้วไง เอาอะไรวะเนี่ย ชิบหายถ้ารถไฟมาเรียบร้อยเลยนะ <laughs> รถมาติดอย่างเงี้ย อุ้ยเสียหายหลายแสนเลยครับอุ้ยชิบหายแล้วเอาไงดีวะเนี่ย เอาไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีแมคโครครับต้องใช้แมคโครให้เป็นประโยชน์ครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  โอ้ยอะไรวะเนี่ยมาติดตรงนี้อีก โอ้โหเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาจัดการมาติดตรงนี้ครับโอ้โห อะไรวะเนี่ย <laughs> รถไฟมาซวยเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาจัดการครับมันติดนะครับดูดิล้อลอยเลยเดี๋ยวใช้แมคโครในการจัดการเอาแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้กันก่อนเดี๋ยวอดใจรอสักครู่คลิปหน้าแล้วกันนะครับโอเคคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนนะครับผมบ๊ายบายนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ไปย้ายรถมานึกว่าจะได้ย้ายกลับบ้าน <laughs> โอ้มาติดตรงนี้อีกโอ้โหรถไฟจะมาแล้วเนี่ย สวัสดีครับผมสวัสดีครับ